ไปงานบวชหลวงพี่ทีมกัน ในวันนี้นะครับก็ตามคำขอของท่านผู้ชมทุกท่านเลยว่าอยากให้ผมเนี่ยไปงานบวชของหลวงพี่ทีม แต่ด้วยความที่ผมเนี่ยจะตามใจคนดูมากจนเกินไปตัวผมเนี่ยก็กำลังไม่สบายอยู่นะครับแล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้นอนมาประมาณ 26 ชั่วโมงแหละแต่ก็เลือกที่จะเดินทางออกมางานบวชของเพื่อนนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในคลิปนี้ผมอาจจะตาแดงอาจจะรู้สึกแบบเพลียๆไปบ้างไงต้องขออภัยแต่ก็ฝืนเต็มที่เพื่อสิ่งที่คนดูอยากดูผมต้องมาให้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยภูมิใจมากๆที่เพื่อนผมเนี่ยได้เลือกบวชนั่นเองครับเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้บวชนั่นเองครับแล้วผมก็รู้สึกว่าอนุโมทนาแล้วก็ยินดีมากๆกับเพื่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับคนดูก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนก็คนดูคนไหนเนี่ยไม่ได้มานะครับแล้วอยากร่วมอนุโมทนากับจารย์ทีมเนี่ยเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาก็ได้ครับหรือใครดูในแฟนเพจก็ฝากกดแชร์อนุโมทนาให้เพื่อนผมหน่อยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน let's go อ่ะแล้วครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่แน่ ผูกแขนแล้วเหรอ พี่นาคของเรา <laughs> มานี่ผมมาอยู่เป็นเพื่อนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
เนี่ยผูกเล็มเงี้ยผูก
เฮ้ยคุณพูดเป็นนาคนะ นี่คุณเป็นนาคนะคุณพูดผมคิดผมอย่างนี้ได้ไงนะครับเนี่ย
เอาก็อ่ะ
คุณเป็นนาคนะนี่
ก็ความผูกไง
ไม่ได้ครับนาค คุณพูดอย่างนี้นะ
เอามือ แล้วมึงจะเรียกมึงหรือเรียกหน้า
นาค อ่ะนี่พี่เสืออ่ะเดี๋ยวถ่าย
เอาอะไรนะยานะ
GTR นะ
ไอ้ยา
ได้
เดียวนะ
แลมโบ
เอาแล้ว
GTR
ยัง
ขาดเฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่พิตตี้ อย่าลืมนะ บวชแล้วก็ละทางโลกนะเพื่อนนะ
ละไปที่ไหน
ก็ละไปคาราโอเกะอะไรเงี้ย
พอดีเว้ย
โอเค ไว้เจอกัน
เดี๋ยว หลายบาท
คือพวกเราโอนนะครับผมโอนให้ผม200พี่ใหญ่300
500พอดี
พี่ใหญ่นี่เล็งมาแล้ว 5,000
ตัวท็อปเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่เสือ
ขอให้ ตั้งใจนะครับศึกษาธรรมะอนาคตก็ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะน้องนะครับผมครับผม
ครับ
พรจากหน้าให้ได้ให้พร
ขอพรนะครับ ขอให้มีเมียสองคนเด้อ
ขอให้พระเลยนะ
อวยพรให้หลาน
ที่จริงมันต้องอวยพรให้ผมเลย
ให้พรมากเขาเรียกขอพร
ขอให้รวยๆทำอะไรประสบความสำเร็จ
ขอให้เปิดร้านรถนี้
สักพักนะเป็นใส่ผ้าเหลืองก็มารับไหว้พวกเรา
ไม่รับแล้วไม่รับแล้ว
ก็ วันไหนหนีก็บอก
ไม่หนี อยู่วัด
เดี๋ยวนะห้ามแอบกินมาม่า
ไม่แอบ
ไม่เขาห้ามกินข้าวแต่กินก๋วยเตี๋ยวได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เหรอกินเตี๋ยวได้
กินเตี๋ยวได้
อร่อยเลยของโยมแม่
กูเริ่มไม่รู้แล้วว่าอะไรจริงอะไรเล่นมั่งเนี่ยตอนเนี้ย
ประมาณแบบ3 ทุ่มหิว
หิว
คือพี่เสือเนี่ยนอนตอนตี 3ประมาณตี 3:30
ใช่
แล้วก็ตื่นดินตื่นตลอดส่วนผมเนี่ยนอนข้างในห้องเนี้ยที่แม่เตรียมไว้ให้ผมนอนไม่หลับแล้วพอนาคตื่นนะครับผมก็มานอนที่นาค
หลับ
ตอน6 โมงเช้าแล้วก็นาคก็มาปลุกตอน6:50คือนอนประมาณชั่วโมงนึงเอา
นอนอยู่นะ
ไม่ได้นอนเยอะนะก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะไปส่งนาคบวชส่งนาคบวชเสร็จก็
สวด2 ชั่วโมง
ก็2 ชั่วโมง
โอ้โห สวด2 ชั่วโมง
ก็
นิดเดียว
เห็นยูท่าเนี่ย
เดี๋ยว
อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันว่าวันนี้งานบวชของนาคทีมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคน
โอเค หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
อันนี้เราเดินตามบ้านเลยปะแล้วก็แบบจี้ตามบ้านเลยเงี้ยใครแบบเฮ้ยใส่น้องอ่ะใส่น้องน้องใส่อย่างเงี้ย ไปไปไปส่งหน้าขึ้นรถไป อันนี้แบบหน้าก็อาจจะทรงแบดบอยนิดนึงนะครับผม
ลุงไปได้ผู้ใดถือนะ
เดี๋ยวผมซ้อมขี่คอก่อนหน้าขี่คอพี่เสือตรงนี้โอเคไหมพี่ หน้า
อย่าเลยอย่าเลย
ตาวันนี้ผมตาผมอาจจะแดงๆก่อนนะครับอ่ะห้าอะไรนี่
นั่งกระบะไง
ครับ
กระบะคันไหน
เอาตรงนี้เหรอ
ไม่รู้กระบะคันไหน
ก็น่าจะคันนี้ไปพร้อมพระเลยอ่ะ เอาบางกันหน้า
เอาเก้าอี้นั่งว่ะเอาเก้าอี้มานั่งอ่ะ
รอแป๊บเดี๋ยวผมไปหยิบให้
เก้าอี้มานั่งนี่จะได้หรอ
โอ้ยชีวิต
ไงล่ะ
นาค เอ็น ไม่ถึงวัดนะ
200
ขยับอีกเรียกนาขยับนาหน่อย
หงายไปก็ยังอยู่เนี่ยยังอยู่นี่นี่เขาเรียกว่าแบบมันไม่มีขัดนิรภัยนะเพื่อนนะ ไป ก็ ส่งนาคแล้ว ก็ผมอาจจะดูแบบแซวนาคเล่นกับนาคหน่อยนะจริงๆแล้วอันนี้คือยังเบานะที่อื่นเนี่ยนาคเนี่ยเมาเละ
อ๋อ
อันนี้
รถมาเขาชนพี่รถเขาพัง
ฮะ
เจอกันนะ
มา
แต่นี่อันนี้หน้าก็ยังดีอันนี้หน้าแบบไม่กินเหล้าไม่อะไรเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือนอนอย่างเดียวก็อาจจะมีเซลก็เล่นขำๆ
ไม่กินเหล้าไม่อะไรคืออาบเลยอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่โอเคครับทุกคนว่าเดี๋ยวเราไปวัดกัน Let's go โอเคครับวันนี้เราก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
วัดโนนสง่า
ใช่วันนี้นะครับพี่เสือก็จะมาบวชนะฮะ
ฮะ ไม่บวชก็
เบียด
บวชแล้วพี่เสือบวชแล้วนะครับเพราะตอนนี้ก็เนี่ยจะอายุครบ26แล้วครับ
ฮะ หาหน้าเลยว่ะ
เสือดอกไม้อยู่ไหนลูก ไปลูกไป
โอ้บอกตรงเลยว่าไม่คิดว่าจะได้มีวันนี้ฮะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นพี่นาคของเรา
ไปแห่แห่แห่ไปไปเจ้าหน่ะเจ้าออกก่อนว่าแม่เนื้อจาน
บ่ผู้ใดออกก่อนก็ได้
ไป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 แล้วให้หน้าก่อน
เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนูสองตัวคนนี้อย่านะพี่เลงอยู่นะอย่ามาแย่งนะพี่เมื่อกี้เขาโวยเมื่อกี้ อย่านะ ธุรกิจใครธุรกิจมันเฮ้ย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 
ไปดิไปดิไปดิ
ไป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  เฮ้ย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  มันตัวเซียนแนวหน้าดีกว่า
เอาอีกต้องสามเทียนะ
เอาแคนครับ
ได้
ดูดิเองดูดิ ว่าโอ้เองรักกับพี่ไหมล่ะเองรักกับพี่ไหมฮะเองขโมยธุรกิจพี่เหรอฮะ ธุรกิจพี่เนี่ยเองขโมยเหรอฮะเราพี่เองก็ขโมยไปแหละเองก็ต้องขโมยแหละ ผมเห็นแม่เนี่ยยิ้มไม่หุบมาหลายวันแล้ววันนั้นเดินเข้าบ้านไปยิ้ม แฉ่ง
ลูกบวชเนาะแม่ผมก็ยิ้มมีความสุข
ดีใจเนาะ
แม่ไปหลอกล่อวิธีไหนนี่
อยากให้บวช เขาเต็มใจเองเขาอยากบวชเอง
อ๋อ
อ๋อ
อยู่ๆเขาก็อยากบวชอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้หลอกล่อเลย
ไม่ได้หลอกล่อเลย
คิดได้
คิดได้
แต่ภูมิใจนะ
สงสัยถึงเวลาแล้วมั้ง 29แล้วนี่เนาะ
ใช่ครับ
เอาจริงนะไม่คิดว่ามัน จะมีวันนี้นะ
ใช่ไม่คิดว่าจะเป็น
ไม่คิดเลยผมไม่คิดเลยว่าแต่ผมคิดอยู่ว่าผมอาจจะไปงานแต่งมันงานนู่นงานนี่มันแล้วทุกงานไม่คิดว่าจะมีงานบวชจริงนะแต่บวชแล้วก็สุดยอด
ดีครับก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญนะเพราะไม่ได้มาน้องๆก็ พิมพ์กันเข้ามาได้
คนก็ พิมพ์กันอนุโมทนาบุญเข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูตอนออกมาเป็นพระแล้วกันหลวงพี่ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะไปเป็นเด็กวัดนะใคร
ครับ เด็กวัด เป็นสังกะรี
เสืออย่าลืมนะทุกคนใครอยากให้ไปทำคลิปเป็นเด็กวัดถือย่ามให้จารทีมตอนเช้าในบิณฑบาต
50,000 ไลค์
อ่ะ
เอา 1ไลค์1ไลค์พอ1ไลค์
50,000 ไลค์ 1ไลค์คนละไลค์อ่ะจะกดก็กดไม่กดก็กดก็ได้แหละโอเค ตอนพระออกจากโบสถ์ผมถ่ายไม่ทันนะครับเมื่อกี้ผมออกไปข้างนอกนะครับคือไปว่าจะไปกดตังมาใส่บาตรพระนะแต่ก็ไปแล้วก็กลับมาไม่ทันนี่เขาออกกันจะขึ้นไป
เหวไปเหว ไปเหวเลยก็คือไม่เจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาออกมากันหมดแล้วจบเลยพี่เสือนั่นแหละพี่
ผมพลาดเองครับพอดีผมแบบพาพี่เนมไป
แต่ว่าผมไม่นี่นะตอนนี้อาการแย่มาก ผมมาเมื่อวาน
เป็นโรคภูมิแพ้กรุงเทพ
ผมเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับแล้วก็ผมมาเมื่อวานนี้ไม่ได้นอนนะครับไม่ได้นอนมาเลยอ่ะไม่ได้นอนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มาถึงนี่ 3 ทุ่มใช่ปะแล้วก็ไม่ได้นอนเลยถึงตอนนี้เลยแล้วผมเป็นภูมิแพ้ด้วยคือโอ้โหหนักเลยนะครับพี่เสือเนี่ยได้นอนนิดเดียว
ประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงประมาณนี้
แต่ก็ตอนแบบตื่นๆเนาะผมก็เห็นพี่ดิ้นตลอดเวลา
ใช่ มัน <laughs> เรามันผิดที่ด้วยแหละแล้วก็แบบประมาณนั้นแหละแล้วเราก็แบบกลัวตื่นไม่ทันด้วยอะไรด้วย
แต่คือแบบมาด้วยใจอ่ะทุกคนแบบไอ้คือหลวงพี่อ่ะเอาถ้าเป็นหลวงพี่เนาะเขาต้องมาอยู่แล้วถ้าแก๊งเราอะเนาะ
ใช่
เห็นพวกเรา
ต่อไปก็งานแต่งพี่นะ ขอหาแฟนก่อน
หาเมียยังไม่ได้เลยบอกงานแต่งก็
อย่าเพิ่งตัด
โอเค
<laughs> ยังหาแฟนก่อนครับโสดจีบได้
อ่ะ ก็นะครับผมก็คือหลายคนถามว่าเอ๊ะแก๊งหัวฟ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนี่หว่าแก๊งแตกก็เปล่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แก๊งแตกครับมันพวกเราอยู่ด้วยกันเราคุยกันตลอดแค่เราไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันเฉย
ใช่ครับ ใช่เพราะมันยังไม่มีคอนเทนต์ถ่ายหรือว่าอะไรเงี้ยแกล้งกันก็แกล้งกันแบบว่าจะระวังตัวกันแล้วเลยแบบตอนนี้รอให้พี่เนมใจแล้วพี่เสือจะ
ๆแล้วมัน ใช่ฮะ
จัดบ้าน
โอเคครับทุกคนคือผมก็ต้องนั่งรถไปนะครับไปทำอะไรตอนนี้
ตอนนี้กำลังจะไปเรียกว่าสำนักสงฆ์
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปสำนักสงฆ์กันนะครับทุก คน
Let's go
ถ้าตาแดงๆก็ตามนั้นครับไม่ได้นอน
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
มาสอบ คนดูครับผมอาการแย่มากตอนนี้ ทั้งเป็นหวัดทั้งง่วงนอนมันเคยแบบง่วงแบบจนลืมตาไม่ขึ้นอ่ะ แบบง่วงแบบโคตรง่วงเนี่ยแบบง่วงไม่ง่วงดูอ่ะ หนึ่ง สองขาไหมโอ้พี่ถ้าผมไม่รักหลวงพี่นะผมไม่มานะไปหลวงพี่ลงแล้วทุกคนผมไม่เอาเลยแล้วนะผมไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ตอนที่ผมแบบชวนต้นคลิปที่ผมดูทะเลนเนี่ยยังไงขออภัยด้วยแต่ว่าคืออันนั้นผมทำแบบไม่ให้ผมง่วงจริงว่ะคนดู ผมแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะตอนเนี้ยแบบแย่ ไป ไป หลวงพี่ครับสวัสดีครับหลวงพี่ เพื่อนไม่ไหวแล้วผมมาส่งหลวงพี่แล้วครับนี่ วันนี้เป็นหลวงพี่ละไม่ได้เป็นนาคแล้วผมยังแบบติดพูดแบบเดิมอยู่เลยอะ หลวงพี่ ไม่ถือด้วย นี่หลวงพี่มาในนี้เหรอครับ อ๋อครับ
มีตัวมีคนดูแล
มีใช่ไหม เคยมีอะไรไหมครับที่นี่ มีอะไรไหมครับ
มี
ว้าย นอนบ้านนอนบ้านพี่นอนบ้าน
มีสำรองให้อยู่
ได้ไหมพี่
อันนี้
ว่า
โอเคแหละ
มีแต่
โอเค เดี๋ยวผม แต่คลิปนี้ขอจบแต่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาหาหลวงพี่อีกทีหนึ่งตอนเย็น
แล้วก็นอนเลย
ขอกลับไป
นอนนี่เลย ไปนอนนู่นแล้วก็มานอนนี่ต่อ
หลวงพี่พูดอย่างนี้หลวงพี่พูดอย่างนี้
ก็นะครับในวันนี้ขออนุโมทนากับหลวงพี่ทีมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกท่านเลยที่กดไลค์กดแชร์กันแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้คนดูทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆใครดูคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญเยอะๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนผมไม่ไหวแล้วขอตัวไปพักจริงๆครับบ๊ายบายครับผม